เขาบอกว่า เมื่อตัดกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับ กระดาษอันนี้นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าช่วงนี้ต้องเท่าๆกัน เห็นนะ เขาบอกว่าเมื่อตัดครึ่งนะครับ ตัดครึ่งเลยงั้นเส้นนี้คือเส้นพับครึ่งเลยเนาะ ถ้ามันเป็นเส้นพับครึ่ง แสดงว่าระยะช่วงนี้กับระยะช่วงนี้ก็ต้องเท่าๆกันป่ะ เท่าไหม งั้น ถ้าครูสมมุติครับว่าให้ตรงนี้เท่ากับ x ตรงนี้เท่ากับ x แสดงว่าความยาวด้านของจัตุรัสก็จะเป็น 2x ดังนั้นตรงนี้คือ 2x ด้วย ตรงนี้ก็คือ 2x ด้วย นะไอ้เส้นพับครึ่งตรงนี้ก็จะเป็น 2x เหมือนกัน อ่ะอันนี้งงๆไหมครับ นะครับเขาบอกว่าพอตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น x x 2x 2x นี่คือตอนที่มันตัดแล้วนะครับ ความยาวรอบรูปตอนนี้ครับ จะเป็น24นิ้ว แต่ละรูปจะมีความยาวรอบรูปเป็น24นิ้ว ตอนนี้ความยาวรอบรูปจะเท่ากับ24นิ้ว ครับงั้นเรามาไล่เลยนะครับ ด้านแรก x บวก 2x บวก x บวก 2x เท่ากับ24นิ้ว อันนี้รวมกันก็จะได้ 6x เท่ากับ24นิ้ว x เดียว ก็เท่ากับ4นิ้ว ดังนั้นความยาวด้านของจัตุรัสรูปเดิม ความยาวด้านของจัตุรัสรูปเดิม ก่อนที่จะทำการตัดนะครับ มันเท่ากับ 2x ก็2คูณ4ความยาวด้าน ด้านละ8นิ้วครับ เขาถามหาพื้นที่ ของจัตุรัสรูปเดิมครับ เดิม กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีพื้นที่เท่าไหร่ เราต้องการพื้นที่ของตัวนี้นะครับ ก็ความยาวด้านมันเป็น8นิ้วแล้วอ่ะงั้นพื้นที่ของมัน พื้นที่กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเดิม ด้านคูณด้าน8คูณ8ความยาวหน่วยเป็นนิ้วพื้นที่ก็ต้องหน่วยเป็นตารางนิ้ว64ตารางนิ้ว มีข้อสงสัยอะไรตรงไหนไหมครับ